บรรยากาศในร้านก็จะ feel บ้านๆแบบนี้เลย นี่นั่งกินติดเล้าไก่เลย บรรยากาศดี อือหือ นี่ฮะ
เธอ
กินกันเรื่องแบบนี้นะฮะเอามะระนะฮะเป็นมะระตุ๋นเนาะ
อืมกับมะระ ใช่
โอ้ตีนไก่ช่อใหญ่ๆแบบนี้
อืม
อือหือ หลุดเลย นี่ อืมมาฉ่ำๆแบบนี้นะฮะ โอ้โห ดูดิ คือรูดเบาๆจริงอะแล้วเลือด
กินก๋วยเตี๋ยวไก่มันต้องกินกับเลือดเนาะ
อืมกับน้ำซุปหอมๆแบบนี้เนาะ เอาจริงเพิ่งเคยมากินครั้งแรกเลยอะ แต่เดือดมากดูเหงื่อ อยากให้ดูเหงื่อเนี่ย หยดเป็นน้ำเลยอะ มาฮะวันนี้พามาลองก๋วยเตี๋ยวไก่ใต้ทางด่วนนี่ อยู่ข้างทางด่วนพัทยาแบบนี้เลย
คือเห็นเขาลือกันในโซเชียลมากว่าทีเด็ดเลยวันนี้รีบมาเลย
นี่ครับจะเป็นร้าน feel แบบบ้านๆนะครับ นี่แบบนี้นะฮะสวัสดีจ้าแม่จ๋า
อ๋อ
เอาก๋วยเตี๋ยวไก่ เอาเส้นอะไรเธอ
เอาวุ้นเส้นดีกว่ากินแบบคนลดความอ้วน <chuckles>
เอาวุ้นเส้นกับเส้นหมี่เหลืองจ้ะแม่ ที่นี่ก็จะเป็นไก่ตุ๋นแบบนี้นะครับ มีน่องนี่นี่นี่ที่เด็ดอยู่ที่เลือดฮะ เลือดคุณแม่เขาตุ๋นไว้กับน้ำซุปหอมๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีตีนไก่ข้อไก่เนาะเธอเนาะ
ใช่เอาจริงยืนตรงเนี้ยได้กลิ่นน้ำซุปหอมมาก
ใช่ คือเมื่อกี้เปิดประตูรถคือกลิ่นน้ำซุปหอมมาก นี่ให้ดูผักที่นี่ฮะ ที่นี่ก็จะเป็นผักสดๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีมะระ มีใบโหระพาเนาะ แล้วก็จะเป็นถั่วงอก ก๋วยเตี๋ยวสี่ครกสอง ให้ดูครับ ตีนไก่เปื่อยๆแบบนี้นะฮะ นี่ตีนใหญ่ๆ ช่อใหญ่ๆนะฮะ
นะคะแป๊บนึงนะคะ
กลิ่นน้ำซุปหอมๆ แล้วก็จะมีข้อไก่ด้วย อ่า แบบนี้ฮะ ทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้เลยเลือด ป๊าบ อื้อหือ ที่นี่ก็จะให้ปรุงเองเนาะเธอเนาะ
ใช่
นี่จะมีพริก
<laughs> เดี๋ยวดูพริกก่อนความเดือดของพริก
อื้อหือ นี่ฮะ พริกแบบนี้ชอบมาก กินกับก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะเธอเนาะ
ใช่ ต้องใส่แบบเดือดๆงี้
จะมีพริกป่นธรรมดาก็มีนะ
ใช
นี่อันนี้จะเป็นเหมือนพริกขั่วเนาะเธอเนาะ
่ เหมือนพริกขั่วน้ำมันอ่ะเธอ
ใช่ แล้วก็ใส่พวกถั่วลิสงถั่วอะไรเงี้ย ให้ดู texture พริกใกล้ๆครับ นี่แบบนี้หอมๆนะฮะ กับก๋วยเตี๋ยวไก่ และและน้ำซุปแบบเนี้ยผมชอบมากเลยนะ จะบอก นี่น้ำซุปที่เป็นสีแบบเนี้ยเนาะ
ใช
กลิ่นมันจะแบ่บไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบเนี้ย
น้ำข้นไงเธอเหมือนเหมือนเป็น
เออ
feel แบบต้มพะโล้อะไรอย่างงี้แต่ไม่ใช่นะ
เออไม่ไม่มันคนละกลิ่นกับพะโล้นะ แต่อร่อยแบบเนี้ย
ใช่ใช่
นี่ฮะ กินกับถั่วลิสงคั่วหอมๆนะฮะ ใส่ไป อืมแบบนี้ต้องกินคู่กันเนาะเธอเนาะ
ใช
ใส่ให้พี่ด้วยใส่ให้พี่ด้วย
่ มามา
บรรยากาศในร้านก็จะ feel บ้านๆแบบนี้เลย นี่นั่งกินติดเล้าไก่เลย บรรยากาศดี
<chuckles> บ้านๆจริงๆ
<laughs> แต่ไม่ใช่ไก่นี้นะ ที่เขามาทำก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ไก่นี้นะเขาซื้อมา <laughs> อันนี้เขาเลี้ยงไว้
<chuckles> เส้นวุ้นเส้นคือน่ากินมากเธออันนี้สั่งพิเศษเครื่องมาก็คือได้แบบเต็มชามแบบนี้เลย
นี่จะมีทั้งไก่ทั้งน่องเนาะ แล้วก็เลือด
ใช่เลือดแล้วก็ข้อด้วย
อื้อหือใส่กระถั่วกับพริกหอมๆแล้วพริกขั่วเนาะเธอเนาะ
ใช่หอมมาก
กลิ่นคือดีมาก อื้อหือ นี่ฮะ
เธอ
กินกันเลือดแบบนี้นะฮะเอามะระนะฮะเป็นมะระตุ๋นเนาะ
อืมกับมะระ ใช่
อืม
อือหือมะระไม่ขมเลย
อือหือ เป็นไง ทีเด็ดนะฮะ ใครชอบกินมะระขมๆเป็นสดๆเขาก็มีนะ
แล้วดูตีนไก่แม่เขาคือเปื่อยมากอันนี้ยังไม่ได้หยิบเลยนะ <chuckles> ขออนุญาตใช้มือเลยทุกคน
<laughs> จะหลุดแล้วนะดูดิ นี่ฮะโอ
อืม้
ตีนไก่ช่อใหญ่ๆแบบนี้ อือหือ หลุดเลย
หลุดจริง
ทีเด็ดมาก มีอีกตีนนึงมีอีกตีนนึงเธอ
เนี่ยเนี่ย
นี่ อืมมาฉ่ำๆแบบนี้นะฮะ โอ้โหดูดิคือรูดเบาๆจริงอะรูดเบาๆคือหายเลยนี่ให้ดูบรรยากาศครับระหว่างน้องแจ่มกินนะฮะก็จะเป็น
หลุดหมดเลยอ่ะ
feel บ้านๆแบบนี้อยู่ข้างทางด่วนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดพัทยานะครับที่จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะฮะเดี๋ยวจาน แล้วเลือด
กินก๋วยเตี๋ยวไก่มันต้องกินกับเลือดเนาะ
อืมกับน้ำซุปหอมๆนี้เนาะ
อื้อหือ
อือหือ เด็ดดวงมากแม่
ชอบเลือดมากอืม
นะฮะ <laughs> ชามหนึ่งเขาให้มาเยอะอยู่นะทุกคนเนี่ยอันเนี้ยพิเศษนะห้าสิบบาทก็คือถ้าธรรมดาแบบทั่วไปก็สี่สิบบาทเนาะแล้วถ้าสั่งนี่เขาจะให้น่องให้เครื่องอะไรมาแบบจุกๆแทบไม่เห็นเส้นอ่ะขอลองเลือดก่อนเลยฮะ นี่ต้องจัดเต็มแบบนี้ฮะไปสามสี่ อืม นุ่มๆๆๆๆเลย อืมแล้วดูตีนเขาฮะอือหือมาแบบเปื่อยๆฉ่ำๆแบบนี้เนาะเธอเนาะ
ใช่
น่ากินมากโอ้โหดูความเด้งดิ <laughs> เด้งมันโคโยตี้เลยไป
หลุดเลยบอกแล้ว
เบาๆเลย
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาเยอะทุกคนมาลองแล้วหายสงสัยเลยที่โซเชียลเขาลือกันเนี่ยนี่ขนาดเรามาเช้ามากเนาะเธอเนาะ
เออคนเยอะนะแต่ไม่ได้แพนกล้องไป <laughs> เดี๋ยวโดนคนอื่น
ไป
อืม
อือหือ
ไงเส้นก็เยอะนะเธอเนาะ
ถูกใจเลือดมาก
นี่ฮะอันนี้ฮะ <laughs> เอ้ยดูหน้าดูหน้าชอบติดใจ
ชอบ
เอาจริงเพิ่งเคยมากินครั้งแรกเลยอะ แต่เดือดมากดูเหงื่ออยากให้ดูเหงื่อเนี่ย หยดเป็นน้ำเลยอะ เผ็ดมากพิเศษเขาให้มาประมาณสองน่องนะเธอเนาะ น่องมาเต่งๆฉ่ำๆแบบนี้นะฮะเป็นน่องตุ๋นด้วยตุ๋นทุกอย่างอ่ะ
ใช่ ใช่
อือขบเบาๆคืออย่าใช้คำว่ากัดขบเลยแค่ขบเบาๆอ่ะเด้อ หลุดออกหมดเลยอ่ะอือหือ
อันนี้ให้ไทยลิ้นดุนเอาหมดจริงเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอย่าหาว่าจกตาอิ่มน่องนึง
ใช่ นี่ฮะ น่องเต่งๆอย่างนี้นะฮะ
อือหือ
โอ้โห เบาจริงอ่ะ รูดได้เลยนะจริงๆเนาะอือหือเหมือนเนื้อแบบละลายไปเลยอ่ะ
หมดแล้ว ใช่
อืม ผมว่าห้าสิบบาทอ่ะ โอเคเลย
กำลังอิ่มเลยเนาะ
ใช่ราคาคือดีนะแล้วให้เครื่องเยอะด้วยใครอยากมาลองนะฮะร้านนี้ชื่อเจ๊วรรณาก๋วยเตี๋ยวไก่รสเด็ดนะฮะจะอยู่ใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดแบบนี้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด สอง สี่นี่ประมาณนี้เดี๋ยวไปถามแม่ก่อนคุณแม่เปิดทุกวันเลยไหมจ๊ะแม่
จ้าเปิดทุกวันจ้า
เปิดทุกวันนะจ๊ะแม่เนาะอ่าใครอยากลามาลองนะฮะโทรมาถามก่อน
ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณเก้าโมงถึงบ่ายสองนะทุกคนแต่ต้องรีบมานะเพราะว่าของหมดไวมากขนาดนี้เรามาประมาณเก้าโมงเช้าเลยเนาะ
บางวันของไม่ถึงบ่ายสองก็หมดแล้ว
ใช่ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะคลิปหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายตอนเนี้ย
น้ำมูกไหลทั้งคู่เลย <laughs> เผ็ดมาก
เผ็ดมาก ดูคนมีความสู้ชีวิต <laughs> นี่เธอไปอาบน้ำหรือไปเล่นสงกรานต์วันนี้
<laughs> ดูเสื้อดิ อันนี้
หันหลังหันหลัง ก็คือแฉะไปทั้งหลังแล้ว
โคตรเผ็ดเผ็ดมากพริกเขาคือของแท้
ใครไม่ได้จริงอย่าตัดพริกเยอะ
ใช่ ดูดิ <laughs> เดือดมากแม่